ก็สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีนะครับ วันนี้นะครับติดตามนะครับแนวทางของอาจารย์ดัดนะครับของช่างดัดเนาะนะครับผมมื้อนี้นะครับ จะทำพิธีนะครับขอเลขเด็ดกับศาลปู่องค์ดำนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องติดตามชมกันนะครับจะได้ตัวใดนั่นครับให้รอชมกันเด้อพี่น้องนะครับผม ถ้าเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีนำเด้อพี่น้องนะครับผม เฮงๆปังๆนำกันนะครับในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 นะนะครับ มันมาทุกๆท่านนะครับ จะได้ตัวใดนั้นติดตามชมกันครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวดนี้งวดที่สี่เนาะ
คนที่สี่
ครับ
อาจารย์ดัดอาจารย์
ว่าลมแรง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รอคอยตัวเลขจากอาจารย์ดัดนะครับผมซึ่งเมื่อคืนนะครับที่เสียชีวิตนะครับก็คือคุณเสียซึ่ง
ครับงวดที่สี่แล้ว
งานแรกนะครับผม ก็ให้เข้ามาแล้ว3งวดติดต่อกันนะครับผม
สาธุ
การเข้าครั้งนี้ก็จะอาจจะเป็นการเข้าครั้งที่4 นะครับซึ่งพ่อปู่บอกว่า
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะให้โชคให้ลาภลูกหลาน 9งวดติดนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้างวดนี้เข้าก็จะเป็นงวดที่ 4นะครับผมแล้วก็ยังเหลืออีก5 งวดเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ซึ่ง FC ท่านใดที่มาชมแล้วครับก็ฝากติดตามกดแชร์นะครับ
ขอน้อมแด่องค์บรมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ
ผู้ทรงคุณพระบิดาพระครูเทวดามนุษย์ทั้งหลายขอน้อมแด่พระอรหันต์ทุกองค์
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม ผมหมอมิกนะครับ ก็ จะมีเรื่องแนวทางนะครับเรื่องตัวเลข
จึงขอละวะแด่ หลวงปู่อุดำแสนสิริสันทานาคราช
มาให้มาฝากพ่อแม่ FC นะครับให้รับชมนะครับผมอยู่เรื่อยๆนะครับผม
ที่สถิตสถานอยู่สถานที่แห่งนี้
เดี๋ยวน้องมิกนะครับ
ขอบารมีหลวงปู่
จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศกันครับ
ขอพรให้ลูกหลานทุกท่านที่มาได้ขอโชคขอลาภสถานที่แห่งนี้ให้มีโชคมีลาภคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการ ทุกท่าน ด้วยเจตนารมณ์ ที่สู่ลูกหลานได้เป็นศิษย์หลวงปู่ ขอให้หลวงปู่ขอประทานพรให้โชคมีลาภ ทุกๆงวดไปด้วยเทินส
ส
ส
าธุ
าธุ
าธ
สาธุ
ุ
ช่างดัดช่างดัด ตามต่องวดที่
ที่สี่ครับ
สี่
สี่
เตรียมสมุดเตรียมกระดาษพร้อมนะครับ
อาจารย์ดัดจะลงไม่ค่อยนานเนาะ
ไม่นานไม่นานเนาะอาจารย์ดัดเข้าเร็วมาก
กลางวันแสกๆนะครับวันนี้ วันพระด้วยเนาะ
โอ้วันนี้วันพระด้วย
พูดถึงเรื่องพระใช่ไหม
โอ้วันพระด้วยวันนี้ อาจารย์ดัดจะใช้เวลานั่งไม่นานนะจะได้ตัวเลข
อุ้ย อาการมาแล้ว
อืม
อืม ไม่ เมียป้าหัวไหม
ตัวใดเนาะปู
อุ้ย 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 อุ้ย
สองสามโต้แน่สองโต้แน่ปู
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยสาธุสาธุครับพ่อปู่มาแล้วมาแล้ว
ครับ
โอ้สาธุมาแล้วมาแล้ว โอ้ อุ้ย อุ้ย แบบนี้เลย กำลังมากำลังมาอย่างนี้เลยองค์จะลงเป็นอย่างนี้เลย ใช่ใช่อุ้ย เหงื่อเตกเดี๋ยวน้ำตาท่านจะไหลตกไปดูนะ ใช่ใช่ใช่ น้ำตาไหลแล้วเห็นไหม น้ำตาไหลจริง เห็นไหม น้ำตาไหลแล้วเห็นไหม เอาเอาเอา
เอาเท้าหน่อยพี่เท้าหน่อย
ใช่ใช่พ่อปู่ไหมครับพ่อปู่มาหรือเปล่าครับใช่ไหม องค์พ่อปู่หรือเปล่าครับ
อืม
ท่านน้ำตาจะไหลเงี้ยเวลาท่านจะเข้าเห็นไหมน้ำตาไหลไหลแล้วเห็นไหม
พ่อปู
พ่อปู่ใช่ไหมครับ
ลูกหลานมาขอโชคลาภด้วยปูเด้อ
งวดนี้ลูกหลานขอนะครับ ขอให้เป็นงวดที่สี่นะครับ ขอให้เป็นงวดที่สี่เด้อพ่อปู่เด้อ
แสดงโด่งดังตัว
อุ้ยโอ้
อืม
เอาหัว นะ มี
ขอสามตัวนะครับ
กันน้ำ
ขอเลขสามตัวนะครับ
มาแล้ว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 ทำท่าทำทางแล้ว อุ้ยอุ้ย
โอ้ยสำลักน้ำบ่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ตัวไหนเนาะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยมือมาแล้วมือมาแล้ว
มือสั่น
อุ้ยอุ้ย
มือเอา
อืม อืม
นั่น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 เห็นไหม โอ้
ตัวใดเนาะนี่เนาะตัวใดเนาะ
ตัวไหนเนาะเจ็ดหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ย เจ็ดแล้วนี่เจ็ดแล้วนี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเลยเนาะ
เจ็ด
เจ็ดหยังเนาะเจ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
เจ็ดอย่างนอน โอ้ยโอ้ย
อืม
เจ็ดว่าเจ็ดอย่างเงี้ยมาไม่ชัด
เหมือน หนึ่งไหมหนึ่งไหมหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งจริงด้วย
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
71 71
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้จังใดเนาะจังใดเนาะนี่เนาะ
อุ้ย
เอาสัดๆเด้อปู่สัดๆเด้อ
71 71
อืม
สาธุสาธุนะครับ
71
โอ้น้ำหูน้ำตาไหลเลยอ่ะ
อืม
เอาเลยปู่
อืม
เอาคักๆปู่
ยังน่ะ
ไอ้
71อะไร
717
717
โอ้ย
717หรือเปล่า
คือตรงกับบ้านเลขที่แท้
อุ้ย
ยังเนาะ
โอ้
อืม โอ้ย
โอ้นะครับท่านผู้ชม 717 ปุ่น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 717นะครับ717
โอ้น้ำหูน้ำตาไหลแรงมากอ่ะ
อืม
เอก
โอ้ย
อุ้ยตรงกับเลข
หายแล้วห้องหายแล้ว
ตรงกับเลขที่นะครับ717โอ้717จริงด้วยเนี่ย
ตกบ้านเลขที่ด้วย
เลขที่เลยเลขที่ใหม่เลยใช่ใช่
มีสองตัวบ่ล่ะปู่
โอ้มีหมด
สมันเด่นน้ำคักแท้เนาะปู่เฮานี่เนาะ
717 เนาะ
อ๋อสำลักน้ำ
717
717 ตรงกับบ้านเลขที่ศาล
มีสองโตแน่ล่ะปู่สองโต
717
อาจารย์ป้อมเช็ดเดี๋ยว แต่ท่านเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้ท่านเข้าท่านเป็นอย่างนี้เลย แต่เลขท่านแม่นมาก จริงแม่นจริงนะ
อันนี้งวดที่สี่แล้วเนาะ
งวดที่สี่ครับ
งวดที่สี่แล้วถ้าจะให้อยู่ประมาณ9งวด
ใช่9 งวดครับ เดี๋ยว
แต่ยังเนาะสองโตเนาะปู่เนาะปู่
สองโตเด้อปูเด้อ
ลูกหลานได้พึ่งได้ผ้าตัวเนาะ
เราท่านจะปวด
717ขอสองตัวเนี่ยปู
ขอสองตัวด้วยครับพ่อปู่ครับ
ขอสองตัวนะครับ
ออกแล้ว
ยังไม่เอาง่ายหรอก
ออกแล้ว
ยัง
ไปแล้ว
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 ไปเร็ว
เฮ้ย
ให้เท่านั้นบ่
มันคือไฮอุ้ยไฮแล้วเนี่ยเห็นไหมจริงด้วย โอ้เช็ดน้ำตาให้พ่อปู่หน่อย
ห่วยได้สามตัวครับท่านผู้ชม
ได้แค่สามตัวเองนะ
ให้ไปกลับเอาเด้อให้ไปกลับเอาเนาะ
สามตัวนะเนี่ยสามตัวให้สามตัวด้วยนะ
จะทำไมต้องกลับด้วยล่ะ
กลับตี
สอง
7117
ท่านให้แล้วมาให้กลับทำไม
ช่างดัดออกแล้วใช่ไหมครับพ่อปู่ออกแล้วใช่ไหมครับ
ไปแล้วบอก
ไปแล้วบอกพ่อปู่ไปยังครับ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้เรื่องเลยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่รู้
อุ้ยสองตัวเหรอครับสองตัวไม่มีมีสามตัวให้สามตัวเลยเนาะ
แสดงว่าไปแล้วนะครับ มีสามตัวครับให้สามตัวเลย
717
แล้วก็ตัวเดียวด้วยนะ
717 นะครับ717เนาะ
717อุ้ย สองตัวก็ได้77เบิ้ลหรือเปล่า
ก็สิทำนองกันตัว
อืม
ให้ไปแยกเอาให้ไปกลับเอาเด้
โอ้
อ
โอ้
ไปแยกสองตัวนำเนาะ717
กับผมรู้ดอก
มาเขียนให้แม่ครับ
เพิ่นเห็นตัวไหน
717
สองตัวมีบ่อาจารย์
สองตัวมีไหม
มี
ไม่มีสามตัวเลย
อ่า
โอ้โหให้สามตัวเลยอะ
อาจารย์มิกสภาพตัวเลย
อาจารย์ครับ งวดนี้อาจารย์ มีความฝันอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องพ่อปู่ไปหาอ่ะเพราะว่าทุกงวดพ่อปู่จะไปหาตลอดเลยนะ
ให้แกหันมา
เดี๋ยวจะไปข้างหน้าดีกว่า
ไปข้างหน้าดีกว่า
มันก็ไม่มีหรอก ครับเพราะว่า ผมอยู่กับศาลอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นสื่อสารได้ทุกวัน กับปู่องค์ดำ
ครับ
ครับ
เล็กลงก่อนนิดนึงค่อยคุย
คือมันเป็นเรื่องปกติ ที่ครับที่เราสื่อสารกันเนาะ
ครับ
อาจารย์เมื่อกี้ตอนที่พ่อปู่มาเข้าเรารู้สึกยังไงบ้างมีความรู้สึกอะไรไหมเมื่อกี้
ครับ ไม่รู้สึกอะไร
แล้วทำไมรอบนี้ท่านให้สามตัวตรงแบบไม่มีสองตัวเลยเพราะอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้ก็คืออธิบายไม่ได้เนาะ ถ้าจะให้ก็ให้ก็
อ๋อ
จำไม่ได้เลย
ครับไม่ได้ถ้าจะให้คือให้เลย
เอออาจารย์ดัดบอกว่าอาจารย์ดัดมีเซนส์ตอนที่จะเข้าทุกวันนะก่อนวันเข้าหนึ่งวันอ่ะพ่อปู่จะไปเคาะประตูเรียกอันนี้จริงไหม
ใช่ จริงครับจริง
ท่านพูดยังไงบ้างตอนที่เรียก
แล้วก็ไปเรียกกันก็ไปเคาะ เหมือนเป็นเล็บอ่ะขวด ประตูหน้าบ้าน ประตูที่ผมนอนเนาะประตูที่ซุ้มสำนักอ่ะ
มีเสียงเรียกไหม
ชาติ มีเรียกอยู่มีเรียกชื่อ
เรียกยังไงประมาณไหน
เรียกชื่อผมว่าดัด เรียกประมาณ5-6ดึกๆเนาะ5-6 ทุ่มเนาะ
อืม
ก็เรียกว่ามันถามรู้พี่มาเรียกผมบ่ เอ๊ะใครจะรู้จักชื่อผมเนาะไม่มีใครรู้จักชื่อผมนะ
อืม
ก็ผมอยู่นี่ ชื่อผมเป็นไม่ใช่ไม่คนพื้นที่นี้เนาะ เขารู้จักชื่อผมได้ยังไงมาเรียกผม เรียกใครมาเรียกว่าพี่มาเรียกบ่
อืม
แล้วก็มี พอฝันปุ๊บ อันนี้เนาะผมก็ ไปฝันที่ บ้าน ลุงช่างจรวดเนาะก็ฝันเห็นปู่มาบอกว่า เสือเด้อ83แต่ว่านั้นอันนั้นเป็นเลขฝันเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเลขลงแต่ว่า จะลงอะไรผมไม่รู้นะผมเพราะว่าผมลงไปแล้วเนาะ ก็ไม่เคยคิดว่าผมจะได้มาทำอยู่จุดนี้
อืม
เพราะว่าเรา ก็ ไม่สะทัด ทางนี้อยู่แล้ว ก็ เราก็เป็น ก็ ไอ้ถือพุทธอะถืออยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่เคยคิดว่า เราจะมาเป็นจุดนี้
อาจารย์ลองเล่าเรื่องราวที่อาจารย์เคยบอกให้ฟังหน่อยครับว่าวันนั้นอ่ะมันเป็นวันพระและอาจารย์ออกมาเจองูตัวใหญ่อ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
งูตัวใหญ่ก็คืองูจะเลื้อยมาทาง
อ๋อต้องเข้าไปข้างใน
ทางทุ่งนาเนาะ
อ๋อครับ
สีดำเลื้อยมาเลยเลื้อยมา ก็คลุมองค์ปู่พญานาคเหมือนเดิม ก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ทั้งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาเป็นอย่างนี้
แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเลขมันเข้ามา3งวดติดต่อกันเนาะงวดแรกก็เข้า2ตัวงวดที่2 3ตัวตรงเลย041แล้วงวดที่3ก็28
ครับ
อันนี้ก็งวดที่4เนาะ
ครับ ก็แล้วแต่บุญวาสนาปู่จะให้เนาะ ถ้าปู่ให้ก็ถ้าท่านให้ก็ ทุกคนก็จะได้มีช่วงเวลามาช่วยทำสร้างศาลปู่ ช่วยกันเนาะครับก็เป็นสิ่งที่ดี
อาจารย์เลขฝันที่อาจารย์ฝันคือ83ใช่ไหมเขียนให้หน่อยได้ไหมเลข2ตัวที่ปูไปโบกที่บ้าน
โอ้83ก็เนาะ
มี83ด้วยใช่ไหม
มี83ที่
ครับมี83ครับ
ปูไปโบกที่บ้าน
จะปั้มให้หน่อยนะ อ๋อนี่เป็น
ขีดเส้นใต้
อ๋อขีดใต้
ให้อยู่
อันนี้เป็นเลขที่ ฝันเด้อครับเลขฝันที่ ไปนอนที่ บ้านลูกพี่ช่างจรวดเนาะ ที่ปู่กับตายายก็ให้ครับนั่นเป็นนิมิตที่ท่านให้มาเนาะ
เป็นเลขอีหยังครับเป็นเลขอีหยัง
เป็นเลขที่ปู่ให้มาที่ปู่สารตายายอยู่บ้าน
อ๋อครับ
ครับ
เป็นเลข83เนาะ
83
เลยครับ
แต่ เอากระปูบนหนึ่งนี่คือเลข717แม่นบ่
ครับ717ครับ
พลิกมาให้เบิ่งนำแน่ทั้งคน
3ตัวด้วยครับ
อ๋อครับ
นี่
717เลข
17
ปู่องค์ดำให้เนาะ
เนาะ
83เลข
ขอให้ปังๆทุกคนเด้อครับ
ครับผม
ให้มีโชคมีลาภทุกคน
สาธุ
สาธุ
จะได้มาซอยเหลือกันสร้างศาลปู่ให้มัน เสร็จเรียบร้อยเนาะ
สาธุ สาธุ
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ดัดหลายเด้อ
ขอบคุณอาจารย์
เด้อ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ผู้หันนะครับ อาจารย์ดัดนะครับ ก็ให้ไปแล้วนะครับ ปู่เพิ่นให้เนาะ ที่สิงร่างอาจารย์ดัดนะครับ หรือว่าช่างดัดนะครับ ได้ 717 นะครับ เลขฝันนะครับ ตายายไปบอกก็คือ 83 เด้อพี่น้องนะครับผม โชคดีโชคมาทุกๆ ท่านนะครับ
83 ก็มีนะ ใครจะเอา 83 เนี่ย
โชคดีโชคมาทุกๆ ท่านนะครับ ให้พี่น้อง
ขอพรกับปู่นะครับ
ลำๆ ไปด้วยทุกๆ ท่านเลยนะครับ วันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชม สำหรับช่อง YouTube ศีขรภูมิทีวีนะครับ ก็ให้พี่น้องดีทุกๆ ท่าน ลำๆ ไปด้วยทุกกันทุกๆ คนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับ
ให้มาแล้ว